หลังจากที่เราทำดอก มันก็จะได้ประมาณไซส์นี้ ไซส์นี้ก็คือขอบ ที่เราขึ้นเป็นโซ่ 13 นะคะ แล้วก็จะได้หลัก 10 รวมกับ โซ่ที่เราทำเป็น 11 ก็จะเท่ากับฝั่งนี้ 10 ฝั่งอันที่2ก็ 10 อันที่3ตรงกลางของเราจะเป็น 13 นะคะ 13 เท่ากับฝั่งข้างเนี่ย 10 13 10ถ้าเราขยันนับกีบนับหลักมันจะได้ดอกที่เท่ากันเป๊ะๆ ถ้าเราทำแบบจิ้มจิ้มไปเรื่อยๆ บางทีมันก็จะมีดอกไซส์เล็กไซส์ใหญ่ <laughs> อยู่ที่เราจะต้องการแบบไหน พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ถ้าเราต้องการให้งานมันสวยขึ้นละเอียดขึ้น มันก็จะมีการมาถักขอบอีกทีนึงค่ะ การถักขอบนะคะ ก็คือ จะเป็นการถัก x มันมี2แบบนะคะ การถักขอบ ถักขอบที่เป็นถัก x เฉยๆ การถัก x เฉยๆ ก็คือจิ้มลงทุกรู จิ้มลงทุกรูแบบนี้ นะคะ จิ้มเป็น x ลงทุกรูเลยค่ะ เพื่อความสวยงาม ทำดอกไปละ ก็มาเก็บขอบกันสักนิดนึง อุตส่าห์ทำดอกกันมาละ หรือใครขี้เกียจก็ไม่ต้องทำ โดยเฉพาะแอดมินขี้เกียจมากกับการทำขอบ บางทีก็ไม่ทำ แต่เอาให้สวยก็ทำค่ะ ก็คือเป็นการเก็บขอบลงแบบนี้นะคะ มันจะต้องจิ้มลงทุกรู ยกเว้นตรงที่ หัวมุมค่ะ ตรงหัวมุมนี้ พอเราจะเข้าไป ถ้าเราจิ้มข้ามมา มันก็จะเหมือนกับว่างานมันจะล้าง ลงนี้ รูนี้เราจะลงไป 2 3 โอเคนะคะ แล้วก็จิ้มลงกลางเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ งานมันก็จะดู สวยขึ้น แบบนี้ ก็ทำแบบนี้ไปจน ครบทั้งหมดอะค่ะ จนครบดอก ถ้าทำขอบแบบ x เฉยๆ แล้วก็ ให้มันเป็น x เฉยๆไปค่ะ แล้วมันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่มันจะเป็นเหมือนขอบเป็นหยักๆอะค่ะ อันนี้แอดมินขออนุญาตไม่นับนะคะ คือจิ้มไปบางทีเราทำงานเราก็ไม่มานั่งนับทุกอันหรอกค่ะ เราแค่ดูความสมดุล ถ้างานของเรามันอยู่ในพื้นที่ที่แบบบานพอดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่ามันถูกต้อง แต่ถ้ามันหดเข้าคือมันงุ้มเข้าอย่างเงี้ย แสดงว่ามันต้องเพิ่มหลักขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเพิ่มหลักให้มากขึ้น หลัก x อะค่ะ บางทีแอดมินก็ไม่ค่อยนับ ก็จะเนี่ยฝั่งละข้างบนเนี่ยอันละ3แล้วค่อยถ้าล่างปกติก็รูละ1แบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้ดอกใหญ่ขึ้น <laughs> บานขึ้นอีก บานขึ้นอีก นี่ค่ะ เพื่อนในกลุ่มเราบางคนก็ ทำได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกมันก็จะเพิ่มขยายใหญ่ขึ้น โอเคไหมคะ อันนี้เป็นการแนะนำ ถักขอบแบบที่1นะคะ ส่วนแบบที่2 แอดขออนุญาตทำให้ดูไปเลยนะคะ เดี๋ยว <coughs> ก็คือแบบที่2มันจะเป็น โอ๊ย ไม่เอาดีกว่า ถ้าทำขอบแบบนี้ก็คือทำให้เหมือนกันหมดทั้ง5กลีบเลยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ